ซี พี โฟตอน เชิญสื่อมวลชนทดสอบรถบรรทุก หก ล้อ พลังงานไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ Aumark iBlue แปดสิบห้า ซี พี โฟตอนเซลต่อยอดความสำเร็จจากการเปิดตัว ซี พี โฟตอน Aumark Flex รถบรรทุก สี่ ล้อเล็ก ไม่ติดเวลา สมรรถนะสูง ในไตรมาสที่ผ่านมา ด้วยการเชิญสื่อมวลชนร่วมทดสอบสมรรถนะ Aumark iBlue แปดสิบห้า ซึ่งเป็นรถบรรทุก หก ล้อ พลังงานไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยมีสื่อมวลชนที่ให้ความสนใจเข้าร่วมกันอย่างคึกคักเลยทีเดียว
สวัสดีครับผมนะครับธนพัฒน์สังแสงครับมอนสเตอร์จาก ดับเบิลยู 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 ดอท ออโต้สเตชัน ดอท คอม ครับวันนี้ก็ได้มาทำการทดลองขับครับรถบรรทุก หก ล้อไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับเมื่อกี้ได้ไปทดลองขับมาช่วงสั้นๆ บอกเลยว่าอัตราเร่งเนี่ยจี๊ดจ๊าดมากๆนะครับแม้ว่าเขาจะไม่ได้เคลมศูนย์ถึงร้อยอะไรไว้ แต่ว่าสนามทดสอบที่เราขับกันในวันนี้เป็นช่วงสั้นๆ แต่ว่ามันขึ้นได้เร็วมากๆ แล้วก็การควบคุมการบังคับรถเนี่ยก็ถือว่าควบคุมได้ง่ายนะ เมื่อกี้ช่วงล่างได้ลองสลาลอมเล่นนะครับก็ต้องบอกว่าเออมันก็พิ้วดีนะ คือแม้ว่าตัวรถมันจะเป็นรถบรรทุกนะครับ แล้วเขาก็มีโหลดของใส่น้ำหนักไว้แล้วด้วย หนึ่งจุดเจ็ด ตันนะของที่เขาใส่ไว้ น้ำหนักบรรทุกจะรับได้สูงสุดรวมน้ำหนักตัวรถเนี่ย หกจุดศูนย์ ตันก็คือ หกพัน กิโล แต่เมื่อกี้ลองขับแบบมีน้ำหนักบรรทุก ก็ถือว่าให้การควบคุมที่ใช้ได้นะ ควบคุมง่ายพลิกซ้ายพลิกขวาสลาลอมก็ไม่ได้เหวอมากนะครับ ถ้าน้ำหนักบรรทุกหนักๆกว่านี้นะครับ การขับขี่ก็ถือว่าคล่องตัวนะ ขับในเมืองก็ถือว่าใช้ได้ไปได้แน่นอนครับ